ได้เวลาก็กลับมาติดตามฟังเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับ มื้อนี้ช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพโดยผู้ข้า บักหล้ามอสเมืองชุมแพครับ มีเรื่องราวดีๆ มาเว้าสู่กันฟังนะครับ มื้อนี้ช่วงนี้เป็นเรื่องของตำนานผาแดงนางไอ่ ซึ่งพี่น้องบ้านเฮาก็ให้การขอมาล่ะครับ ว่าอยากฟังเด้เรื่องผาแดงนางไอ่ เพราะว่าช่วงนี้ติดตามฟังเพลงในช่องยูทูบ ฟังเพลงทางสถานีวิทยุ ก็ได้ฟังเพลงผาแดงนางไอ่ของอ้ายของพี่มนต์แคน แก่นคูนมาฮ้อง มาได้แจบใจดีแท้ พัดว่าอยากฮู้เรื่องราวแท้ๆ เบิ่งเด้ว่าเรื่องราวสิเป็นจั่งใดนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสครับ ถือโอกาสเอาเรื่องผาแดงนางไอ่มาเว้าสู่กันฟัง แต่ว่าก่อนที่พี่น้องบ้านเฮาจะได้ติดตามฟังเรื่องราวประวัติความเป็นมาของตำนานผาแดงนางไอ่ ผมฝากเด้อครับเด้อ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แนะนำพี่น้องบ้านเฮา ชาวอีสาน หรือว่าพี่น้องบ้านเฮาภูมิภาคอื่นๆ ให้เพิ่นได้มาติดตาม มาเรียนรู้ประวัติความเป็นมา เรื่องตำนาน หรือแม้วัฒนธรรมทางภาษา ภาษาที่พวกเฮากำลังใช้อยู่ ก็คือเว้าภาษาอีสานนี่แหละครับ เนาะครับเนาะ ฝากแหน่เด้อครับเด้อ เอา บัดทีนี้มาฟังเรื่องตำนานผาแดงนางไอ่ครับ เรื่องตำนานเรื่องผาแดงนางไอ่นี่นะครับ มีมาโดนแล้วครับ โดยผมสิเว้าสู่ฟังว่า เรื่องมันเกิดขึ้นอยู่ที่เมืองเอกทิตานคร ซึ่งเมืองเอกทิตานครเนี่ยนะครับ มีพ่อพญาขอมนะครับ ผู้เป็นผู้ปกครองเมืองเอกทิตานคร หรือว่าเอิ้นชื่อเมืองหนึ่งก็คือเมืองสุวรรณโคมครับ เพิ่นมีธิดาอยู่นางหนึ่งครับ ชื่อว่านางไอ่ หรือว่านางไอ่คำนะครับ นางไอ่คำนี่ถือว่าเป็นแม่ญิงที่รูปงามครับ งดงาม สิริโฉมงามไปเบิดทุกหม่องเอาโลดเนาะครับเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบหาผู้สาวในเขตละแวกนั่นนี่ หาผู้ใดมาเทียบเทียนบ่ได้ล่ะครับ นางไอ่นี่เป็นคนผู้งามแฮง จากความงามของเธอครับ ก็เลยเป็นที่หมายปอง และก็มีการเลื่องลือไปถึงดินแดนอันไกลโพ้นต่างๆ เลย เจ้าชายหลายหัวเมืองต่างๆ ก็ได้หมายปอง อยากจะเห็นความงาม อยากจะเอาเธอมาเป็นคู่ครองสู่ผู้สู่คนนั่นละ เว้าพื้นก็ได้ บัดทีนี้ผมขออนุญาตเอ่ยถึงท้าวผาแดงบัดนี้ครับ เจ้าชายเมืองผาโพง พอได้ทราบข่าวลือถึงสิริโฉมอันงดงามของนางไอ่เนี่ย ก็เกิดความหลงใหลใฝ่ฝัน อยากจะพ้อนางไอ่เร็วๆ แท้น้อ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยวางแผนทอดสัมพันธไมตรีครับ โดยการส่งแก้วแหวนเงินทอง ซุมผ้าแพรเนื้อดี เอาไปฝากนางไอ่ โดยให้มหาดเล็กครับ มหาดเล็กของผาแดงเด้อครับเด้อ นำเอาสิ่งของไปมอบให้ แถมยังได้บอกนางไอ่ไว้พร้อมว่า ท้าวผาแดงนี่เป็นคนรูปหล่อมีความองอาจกล้าหาญชาญชัย เป็นคนรักเดียวใจเดียว เพิ่นว่าเนาะ มหาดเล็กเพิ่นได้บอกนางไอ่ไว้ บาดทีนี้นางไอ่ได้ฟังเท่านั้นล่ะครับ ก็เกิดความสนใจแล้วบาดทีนี้ก็ได้ นางไอ่ก็ฝากเครื่องบรรณาการ ฝากมาหาท้าวผาแดงนำเป็นการตอบแทนครับ ท้าวผาแดงได้รับของฝากจากมหาดเล็กที่นางไอ่ฝากมาให้ โอ้ย อดบ่ล้นทนบ่ไหวซะละครับพี่น้องครับ แตกเนื้อหนุ่มขึ้นมาใหม่ เห็นว่าผู้สาวซาผู้สาวงามเนาะครับเนาะ เป็นลูกเจ้าเมือง ฝากของมาให้นี่หลงมักล่ะครับ ก็เลยอดบ่ล้นทนบ่ได้ครับ ขี่ม้านะครับ ขี่ม้าแอบไปหานางไอ่ ได้ทอดสัมพันธไมตรีหากัน ได้สมัครรักใคร่กัน และก็ได้สัญญาต่อกันว่า โตบักอ้ายเองท้าวผาแดง อนาคตอันใกล้นี้อ้ายสิให้พ่อให้แม่มาทำพิธีสู่ขอ ขอแต่งงานให้มันถูกต้องตามประเพณีในเร็วนี้เด้อหล่าเด้อ เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ความรักก็จะแม่นรุนแรงให้ก็ยังว่า <laughs> วัยรุ่นบ่แม่นตั้งแต่วัยรุ่นสมัยก่อนฮอดสมัยนี้ก็ความรักรุนแรงเนาะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้ผมขออนุญาตบาดคำกล่าวมาถึงท้าวพังคีนะครับ ตัวละครอีกท่านหนึ่งครับ ฝ่ายท้าวพังคีครับ ลูกชายของพญาศรีสุทโธ พญานาคผู้ครองเมืองบาดาลครับ ก็เป็นอีกตนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันอยากยลสิริโฉมของนางไอ่ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นเวรกรรมในอดีตชาติได้บันดาลให้มันเป็นจั่งซี้ครับ พี่น้องบ้านเฮาก็สิงงว่า เอ๊ะ อดีตชาติแบบใดน้อ ก็สิว่า มันมีเรื่องราวจั่งซี้ก่อนครับพี่น้องครับ โดยเรื่องราวระหว่างท้าวพังคีกับนางไอ่เนี่ย ก่อนจะมาเป็นชาตินี้นะครับ ย้อนไปชาติที่แล้วก่อน เมื่อชาติก่อนเนี่ยครับ ท้าวพังคีนี่เป็นชายหนุ่มที่มีความยากจนหลายครับ ยากจนยังบ่พอครับ ยังเว้าบ่ได้ครับ เป็นใบ้ครับ มื้อหนึ่งได้เดินทางออกเที่ยวขอทานไปตามหมู่บ้านต่างๆ จนมาถึงหน้าบ้านเศรษฐีคนหนึ่งครับ และได้ขอไปอาศัยทำงานในบ้านของเศรษฐี โดยบ่เห็นแก่ความเหน็ดความเหนื่อยเลยครับ ทำงานเต็มที่ หนักเอาเบาสู้ว่าซั่นเถาะไป จนทำให้เศรษฐีมีความรักใคร่เอ็นดูเป็นอย่างมากครับ ถึงกับว่าสิยกลูกสาวสวยนางหนึ่งให้เป็นภรรยา ลูกสาวของเศรษฐีนางนี้ก็คือนางไอ่ในชาติปางก่อนเด้อครับเด้อ บาดทีนี้เวลาล่วงไปคราวหนึ่ง ท่านเศรษฐีนี่ก็ได้ยกลูกสาวให้อีหลีครับพี่น้องครับ หลังจากที่ได้อยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียกันแล้ว ฝ่ายไอ้ใบ้หรือฝ่ายท้าวพังคีชาติก่อนพุ้นนี่นะครับ หลังจากได้ลูกสาวของเศรษฐีเป็นภรรยาแล้ว ท้าวพังคีในชาตินั้นกลับเป็นคนตรงกันข้ามครับบัดนี้ครับ เป็นคนบ่เอาไหน แทนที่จะรักภรรยาลูกสาวเศรษฐี กลับบ่สนใจใยดีครับ บ่ยอมหลับนอนด้วยกัน ฉันสามีภรรยาแม้แต่มื้อเดียว แม้แต่ครั้งเดียว แต่ว่าตัวภรรยาเองก็บ่ปริปากบอกผู้ใดให้ทราบแหละครับ ตั้งมกตั้งใจปฏิบัติสามีให้เป็นภรรยาที่ดีเสมอมาครับ อยู่มามื้อหนึ่งบัดนี้ครับ ท้าวพังคีก็เกิดคิดฮอดญาติพี่น้องของเจ้าของเนี่ยนะครับ อยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนของเจ้าของ ก็เลยได้พาภรรยากลับไปเยี่ยมบ้านเกิดของเจ้าของ ฝ่ายกำทั้งผู้เป็นเศรษฐี ผู้เป็นพ่อเฒ่าล่ะครับ ได้จัดแจงให้ลูกสาวไปนำล่ะครับ โดยให้ลูกสาวหาบเสบียงอาหาร แนวอยู่แนวกินตามผัวไปนำ ฝ่ายท้าวพังคีสมัยก่อนก็คือไอ้ใบ้ครับ ก็บ่เคยคิดว่าสิซอยเหลือนางด้วยการหาบแทนจักหน่อยหนึ่งเลยครับ นางก็ทนลำบาก หาบของหนัก ข้ามห้วยหนองคลองบึง ข้ามป่าข้ามเขา จนกระทั่งเสบียงอาหารนี่เบิดลงกลางทาง ฝ่ายท้าวพังคีเห็นต้นบักเดื่อสุกเต็มต้นอยู่ ก็เลยขึ้นไปเก็บกินแทนข้าว ฝ่ายนางไอ่อยู่ข้างล่าง ก็ได้ชะเง้อคอแหงนมองขึ้นไปเบิ่งท้าวพังคีผัวรักเจ้าของ ว่ากินแซ่บบ่น้อ โยนบักเดื่อสุกมาให้นางกินแหน่ได้บ่ แต่ท้าวพังคีกลับบ่ใส่ใจครับ เนื่องจากว่าท้าวพังคีนี่ก็เป็นคนใจแคบเด้ครับ กินอิ่มคนเดียว แล้วก็ลงจากต้นบักเดื่อเดินหายหนีไปเลย ฝ่ายทางนางไอ่เองในชาติก่อนน่ะนะครับ ก็ทนบ่ไหวครับ ก็อยากกินคือกันแม่นบ่ครับ ก็เลยปีนขึ้นไปเทิงต้นบักเดื่อ กินจนว่าอิ่มครับ แล้วก็ลงมาจากต้นบักเดื่อ ก็ลงมาแล้วบัดบ่พบผัวเจ้าของ ก็ได้ออกเดินตามหากัน ย่างตามหากันเท่าใดก็บ่พ้อ นางมีความทุกข์ทรมานเป็นอย่างยิ่งครับตอนนั้นครับ บาดที่นี่พอนางเดินทางมาถึงต้นไทรริมน้ำ ริมฝั่งแม่น้ำ นางก็เลยลงไปอาบน้ำแล้วก็ดื่มน้ำกินจนให้มันเกิดความสดชื่น แล้วก็ได้ตั้งมกตั้งใจ ตั้งจิตอธิษฐานว่า ชาติหน้านี่ ขอให้สามีของเจ้าของเนี่ย ตายอยู่เทิงต้นไม้ ตายอยู่เทิงกิ่งไม้ซะเด้อ และอย่าได้เป็นสามีของนางอีกต่อไปเลย ว่าจั่งซั้นครับ ด้วยแรงอธิษฐานของนางไอ่ในชาติที่แล้ว ชาติต่อมาเจ้าใบ้ สามีก็เลยเกิดมาเป็นท้าวพังคี ส่วนเธอเองก็ได้เกิดมาเป็นนางไอ่ในชาติปัจจุบันนะครับพี่น้องครับ เอาละ บาดที่นี่เฮากลับมาสู่ยุคปัจจุบัน ชาติปัจจุบันครับ กล่าวถึงฝ่ายพ่อพญาขอม เห็นว่านางไอ่ธิดาสาวของเจ้าของเนี่ยครับ มีใบหน้าเลือนลางที่ถือว่างดงามกว่าผู้หญิงทั้งโลกใบนี้ก็ว่าได้ล่ะครับ ในโขงเขตแถวนั้นก็ว่าได้ สิหาแม่ญิงท่านใด สิหาแม่ญิงผู้ใดมาเปรียบเปยเปรียบเทียบนี่ แทบจะบ่ได้เลย ยิ่งโตวันโตคืนก็ยิ่งงามขึ้นซุมื้อ บาดที่นี่พ่อพญาขอมก็เลยมีใบฎีกา แจ้งไปยังหัวเมืองน้อยใหญ่ต่างๆ ครับ ให้มาร่วมงานบุญบั้งไฟนำกัน มาจุดประชันบั้งไฟที่เมืองเอกชฐิตา เพื่อจุดถวายพ่อพญาแถนผู้เป็นใหญ่ในชั้นฟ้า บันดาลให้ฝนตกลงมาให้มันถูกต้องตามฤดูกาล และก็อีกส่วนหนึ่ง พ่อพญาขอมเพิ่นก็อยากให้มีการประชันบั้งไฟ เพื่อว่าบั้งไฟผู้ใดขึ้นสูงกว่าหมู่ โดนกว่าหมู่ ทั้งพ่อพญาขอมนี่เพิ่นก็สิมอบลูกสาวก็คือนางไอ่นี่ให้ผู้ชนะไปครอบครองล่ะครับ บาดที่นี่วันและเวลาล่วงเลยไปจนฮอดกำหนดมื้อบุญบั้งไฟ ก็คือกำหนดก็คือมื้อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เป็นมื้องาน ทำให้เจ้าชายเมืองต่างๆ เฮ็ดบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสน มาจุดประชันขันแข่งกันอย่างมากมายล่ะครับ บั้งไฟครั้งนั้นถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่โตมโหฬาร พอฮอดมื้องานผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาจากทั่วสารทิศ ทั้งก็ยังมีการแข่งขันตีกลอง ซึ่งคนอีสานเอิ้นว่าเป็นการเสงกองครับ มีความสนุกสนานครึกครื้น ฝ่ายหนุ่มฝ่ายสาวก็มีการจ่ายผญา เว้าจาเกี่ยวพาราสีกัน โอ้ สนุกสนานครึกครื้นกันงานบุญมื้อนั้นก็ได้ บุญบั้งไฟในเทื่อนี้ แม้ท้าวผาแดงเองจะบ่ได้รับใบฎีกาบอกบุญ เชิญให้นำเอาบั้งไฟไปร่วมในงานก็ตามซ่าง แต่ว่าพ่อพญาขอม ว่าที่พ่อตาเพิ่นเนาะ ก็ได้ต้อนรับขับสู่ท้าวผาแดงเป็นอย่างดีแหละครับ บาดที่นี่มากล่าวถึงฝ่ายพังคีท้าว เจ้าชายเมืองบาดาลครับ ลาวก็อยากจะมาร่วมงานในโลกมนุษย์ เพราะว่าต้องการยลโฉมนางไอ่เป็นที่สุดเลย และก็วางแผนไว้ว่า โตผู้ข้าเองต้องเดินทางไปให้ได้ แม้ว่าตัวของพ่อเพิ่นเองสิมีการทัดทานห้ามไว้ แต่ก็บ่เป็นผลสำเร็จครับ จากนั้นก็ได้พาไพร่พลส่วนหนึ่งออกเดินทางขึ้นมายังเมืองมนุษย์ครับ ก่อนโผล่ขึ้นมาถึงเมืองเอกชฐิตาของพ่อพญาขอม ท้าวพังคีก็ได้พาบริวารแปลงกายแปลงร่างเป็นมนุษย์บ้าง เป็นสัตว์บ้าง แต่ฝ่ายกำท้าวพังคีเองก็ได้แปลงกายเป็นกระฮอกด่อนกระฮอกเผือก ได้ออกติดตามยลโฉมนางไอ่ในขบวนแห่ของพญาขอม เจ้าเมืองไปอย่างหลงใหลในความงามแบบคลาดสายตาบ่ได้ก็ว่าได้ครับพี่น้องครับ บาดที่นี่มาถึงช่วงการจุดบั้งไฟแข่งประชันขันแข่งกัน ก็เกิดความสนุกสนานครับ มีขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ ทุกคนจดจ่ออยากจะฮู้ว่าเจ้าชายเมืองใดสิได้ครอบครองนางไอ่ สิเป็นคนจุดบั้งไฟขึ้นสูงกว่าหมู่ ซึ่งการจุดบั้งไฟในเทื่อนั้นครับ ท้าวผาแดงและพญาขอม เพิ่นได้เดิมพันกันไว้พร้อมเด้ครับ ว่าถ้าบั้งไฟท้าวผาแดงชนะบั้งไฟพ่อพญาขอมแล้วนี่ ก็จะยกนางไอ่ธิดาสาวให้เป็นคู่ครองเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นพนันกันไว้จั่งซั้น บัดทีนี้ผลปรากฏว่าบั้งไฟของพญาขอมบ่ขึ้นจากฮ้านเลยครับ มันสูครับ คนอีสานบ้านเฮา มันสูคาฮ้าน มันสูคาฮ้าน มันบ่ขึ้น ส่วนบั้งไฟของท้าวผาแดงก็แตกระเบิดคาฮ้านเลยล่ะครับบัดนี้ครับ ก็คงจะเห็นแต่มีบั้งไฟของพญาฟ้าแดด เมืองฟ้าแดดสูงยาง และของพญาเซียงเหียน แห่งเมืองเซียงเหียนเท่านั้นล่ะครับ ที่บั้งไฟนี่ขึ้นสู่ท้องฟ้า โดนล่ะครับ 3 มื้อ 3 คืนจั่งตกลงมา แต่พญาทั้งสองนั้นก็บ่ได้หมายปองนางไอ่เด้ครับ เพราะว่าเป็นอาของนางไอ่ เธอจึงบ่ได้ตกลงเป็นคู่หมั้นคู่หมายกับผู้ใดทั้งสิ้นล่ะครับ เมื่อบุญบั้งไฟเสร็จสิ้นลง ท้าวผาแดงแล้วก็ท้าวพังคี ต่างฝ่ายก็ต่างกลับบ้านกลับเมืองของไผของมันเนาะครับเนาะ บัดทีนี้พอในที่สุดครับ ท้าวพังคีก็ทนบ่ได้ครับ ลงไปฮอดเมืองเจ้าของแล้วก็คึดฮอด คึดฮอดความงาม หลงใหลความงามของนางไอ่คือเก่า ก็เลยลักลอบพาบริวารขึ้นมาหานางไอ่อยู่เมืองเอกชทิตาคือเก่า โดยเทื่อนี้ลาวได้แปลงร่างเป็นกระฮอกด่อน ส่วนที่คอนี่แขวนกระดิ่งสีทอง ไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้ใกล้ๆ กับหน้าต่างห้องนอนของนางไอ่นั่นแหละครับ เมื่อเสียงกระดิ่งทองดังกังวานขึ้น นางไอ่ก็ได้เกิดความสงสัยขึ้น จึงเปิดหน้าต่างออกมาเบิ่ง เห็นกระฮอกด่อนเผือกตัวนั้น แล่นเต้นไปเกาะกิ่งไม้ง่านั่นง่านี่ ด้วยท่าทางที่น่ารักน่าเอ็นดูซะเหลือเกินครับ นางก็เกิดความพอใจอยากได้ขึ้นมาซะแล้วบัดนี้ก็ได้ ก็เลยสั่งให้นายพรานฝีมือดีครับ ออกติดตามจับกระฮอกด่อนให้มันได้ แต่จนแล้วจนรอดครับ นายพรานก็จับบ่ได้จักเทื่อ ย้อนว่ากระฮอกด่อนตัวนั้นมันไวอีหลีครับ นางจึงเกิดความบ่พอใจเคียดแค้นเป็นอย่างมากล่ะครับ แทนที่ว่าสิสั่งให้นายพรานนี่จับเป็นๆ ให้ได้ เมื่อมันจับบ่ได้แล้ว นางก็เลยบอกว่า คันจับเป็นบ่ได้ก็จับตายมาโลด เพิ่นว่า ส่วนกำฝ่ายทางนายพรานเอง ก็ได้ออกติดตามกระฮอกเผือกกระฮอกด่อนตัวนั้น เริ่มตั้งแต่บ้านพันดอน บ้านน้ำค้อง ก็บ่สามารถจับกระฮอกด่อนได้จักเทื่อ จึงไล่ติดตามมาถึงบ้านนาแบก บ้านเหล่าหมากบ้า บ้านเหล่าเซ บ้านหนองแวง บ้านเหล่าใหญ่ บ้านเมืองผลึก บ้านคอนสาย บ้านม่วง ก็จับบ่ได้จักเทื่อ ในที่สุดผลกรรมแต่ชาติปางก่อนตามมาถึงครับ บัดนี้ครับ เมื่อกระฮอกด่อนตัวน้อยหนีนายพรานมาถึงต้นบักเดื่อ ที่มีผลสุกเต็มต้น เจ้ากระฮอกด่อนตัวน้อยตัวนั้นก็ก้มหน้าก้มตากินบักเดื่อสุกด้วยความหิวโหยล่ะครับ ฝ่ายกำทางนายพรานไล่ติดตามมาด้วยความเร็ว เมื่อเห็นกระฮอกด่อนกำลังกินบักเดื่ออยู่ ด้วยความโมโหของนายพรานเอง เมื่อจับเป็นบ่ได้ก็ขอจับตายแล้วว่าเทื่อนี้ ลาวว่าจั่งซั้นครับ บาดทีนี้ทางนายพรานเอง ก็เลยได้ใช้หน้าไม้อาบยาพิษ ยิงถืกร่างของกระฮอกด่อน ฝ่ายกำกระฮอกดอนหรือว่าท้าวพังคีถูกยิง ฮู้โตว่าเจ้าของต้องตายแท้ๆ ละบัดนี้ก็ได้ ก็เลยสั่งให้บริวารพาโตเจ้าของเองนี่กลับเมืองบาดาล เพื่อนำเอาความเนี่ยไปเว้าสู่บิดาฟัง และก่อนที่ท้าวพังคีจะสิ้นใจลง ท้าวพังคีก็ได้แสดงฤทธิ์โดยร่ายมนต์อธิษฐานว่า ขอให้เนื้อของตนเนี่ยมีมากมาย 8,000 เล่มเกวียน มากพอเลี้ยงผู้คนได้ทั้งเมืองอย่างทั่วถึง หลังจากกล่าวจบแล้ว กระฮอกดอนก็ได้สิ้นใจตายลงไป นายพรานกับพวกนักล่ามือฉกาจก็นำเอาร่างของกระฮอกดอนเนี่ยไปชำแหละเอาเนื้อที่บ้านเชียงแห้ว เมื่อนายพรานปาดเอาเนื้อ แบ่งให้ผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้าน บ้านใกล้บ้านไกลหมู่นั่นล่ะครับ ได้แบ่งเอาไปกิน ก็ปรากฏว่าเนื้อของกระฮอกดอนนี่ จริงๆ มันมีหน่อยๆ เด้ครับ แต่ปาดเท่าใดปาดเท่าใดก็บ่เบิดจักเทื่อ แฮ่งปาดแฮ่งมีหลายขึ้น ผู้คนในเมืองก็ต่างพากันกินเนื้อกระฮอกดอนอย่างอิ่มหนำสำราญ ยกเว้นผู้คนที่บ้านดอนแม่หม้าย ซึ่งบ่มีผัวครับ ซึ่งอยู่กลางท่งหนองหานนั่น ที่นายพรานบ่ได้แบ่งไปให้กินครับ ฝ่ายทางบริวารท้าวพังคีเมื่อกลับถึงเมืองบาดาล ก็ได้เล่าเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้พ่อพญานาคฟัง ฝ่ายกำพ่อพญานาคผู้เป็นพ่อของท้าวพังคีก็เกิดความกริ้วโกรธ เคียดแค้นเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ก็เลยสั่งการให้มีการจัดบริวารเป็นริ้วขบวน ยกกำลังพลพยุหโยธาขึ้นไปอาละวาดเมืองพ่อพญาขอม ให้ล่มสลาย ให้มันหายกับความแค้นของเจ้าของ พร้อมกับประกาศก้องว่า ผู้ใดกินเนื้อลูกพังคีของข้า พวกมึงอย่าไว้ชีวิต หลังสิ้นเสียงคำประกาศของพ่อพญานาค พวกบริวารของพญานาคก็ได้ออกอาละวาดทั่วแดนเมืองเอกชะทีตา เสียงดังอึกทึกครึกโครม ฆ่าผู้คนให้ตายไปอย่างมากมาย แผ่นดินเมืองของพ่อพญาขอมนั้น ได้ล่มสลายลงไปเป็นหนองหานต้นลำน้ำปาว ส่วนบ้านดอนแก้ว หรือบ้านดอนแม่หม้าย แห่งเดียวที่มีผู้คนนี่บ่ได้กินเนื้อของท้าวพังคี จึงบ่ได้ล่มสลายลงดังที่เห็นในปัจจุบันเด้อครับ บาดที่นี่ ในขณะที่บ้านเมืองกำลังล่มทลาย เพราะอิทธิฤทธิ์ของพญาศรีสุโธอยู่นั่น ท้าวผาแดง เพิ่นก็ได้ขี่ม้าบักสาม เหยาะย่างมุ่งหน้าไปหานางไอ่ ท้าวผาแดงเห็นนาคเต็มไปเบิดเลย และได้เล่าเรื่องที่ได้พบเห็นให้นางไอ่ฟัง แต่นางไอ่เองกลับบ่สนใจครับ มุ่งหน้ามุ่งตาไปเฮ็ดอาหารแนวอยู่แนวกิน ที่มีกลิ่นที่หอมอบอวลเป็นพิเศษ มาให้ท้าวผาแดงได้รับประทานได้กินครับ ฝ่ายกำท้าวผาแดงก็เลยได้ถามว่า เอ้า นี่มันเนื้ออีหยังน้อ คือจั่งหอมคักแท้ ฝ่ายนางไอ่ก็เลยบอกว่า นี่มันเป็นเนื้อของกระฮอกดอน นางนี่ได้ให้นายพรานไปยิงเอามา ฝ่ายท้าวผาแดงพอได้ทราบฮู้ว่าเป็นเนื้อของกระฮอกดอนหรือว่าท้าวพังคี ลูกชายของเจ้าพ่อสุทโธเจ้าเมืองบาดาล กะบ่ยอมกินครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารต้องห้ามที่ได้เคยได้ฮู้มา บาดที่นี่พอตกตอนกลางคืน ในช่วงขณะที่ผู้คนกำลังหลับใหลอยู่ในตอนนั้น เหตุการณ์ร้ายก็ได้เกิดขึ้นอีกครับ เสียงดังอึกทึกครึกโครมไปทั่วแผ่นดินครับ ดังมาแต่ไกลเลย ซึ่งท้าวผาแดงก็ได้ฮู้ทันทีล่ะครับว่านั่นคือการกระทำของพญานาค จึงคว้าเอาร่างของนางไอ่นี่ขึ้นม้าบักสาม ควบออกจากเมืองอย่างสุดฝีเท้าเพื่อให้พ้นภัยครับ แต่หารู้ไม่ครับว่านางไอ่นี่ได้กินเนื้อกระฮอกดอนที่ชาวเมืองเอามาให้แล้ว แม้ว่าท้าวผาแดงจะควบม้าบักสาม ม้าคู่ชีพออกไปทางใดก็ตามซ่าง นาคกะดำดินติดตามไป จนแผ่นดินนี่ถล่มทลายไปเป็นแถบครับ ท้าวผาแดงควบม้าบักสามมุ่งไปภูผาน้อย ต้นลำห้วยสามพาด พาหนีไปยังเมืองผาพง พญานาคก็ออกติดตามไปอย่างบ่ลดละครับ ผู้ลางคนก็แปลงร่างแปลงกายเป็นขอนไม้ยางขนาดใหญ่ วางขวางทางม้าไว้ ม้าบักสามนี่กระโดดข้ามอย่างสุดฤทธิ์ครับ สองขาหน้าหวิดอยู่ครับ แต่สองขาหลังบ่หวิดครับ ล้มลงไป อวัยวะเพศของม้าบักสามนี่ครับ ก็เลยไปกระแทกกับภูผาน้อย เป็นร่องลึกลงไป และได้กลายเป็นต้นลำห้วยสามพาดมาตั้งแต่นั้นฮอดบัดนี้แหละครับ บาดที่นี่ในที่สุดครับ นางไอ่ก็ได้ถืกพญานาคใส่หางฟาดตกลงมาจากม้าบักสาม และจมลงในน้ำ ตายไปต่อหน้าต่อตาท้าวผาแดง และมันก็เป็นเหตุสุดวิสัยล่ะครับ ที่ท้าวผาแดงจะซ่อยเหลือนางไอ่เอาไว้ได้ ฝ่ายท้าวผาแดงเสียอกเสียใจกะพ่องกันครับ แต่ว่าก็ต้องเอาชีวิตรอด เพราะนางไอ่ตอนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้ว ท้าวผาแดงเดินทางกลับมาถึงผาพง ก็ได้เฝ้าแต่คิดฮอดนางไอ่อยู่ตลอดเวลา ข้าวบ่กิน น้ำบ่กิน หลับก็บ่เต็มตื่น ร่างกายก็เกิดความซูบผอมลงซะละครับบัดนี้ครับ อีกบ่โดน ท้าวผาแดงก็ป่วยลง ตรอมใจตายตามนางไอ่ไปในที่สุดครับพี่น้องครับ บาดที่นี่เมื่อท้าวผาแดงตายไปเป็นผีแล้ว ก็ยังมีความอาฆาตเคียดแค้นพญานาคอยู่บ่วายครับ พอได้มีโอกาสเหมาะดี ผีผาแดงก็เตรียมไพร่พล เดินทัพผีไปรบกับพวกพญานาคให้หายแค้นแก่ใจ บริเวณผีท้าวผาแดงเดินทางไปแต่ละเทื่อนี่ บู๊ เสียงดินนี่สนั่นหวั่นไหวไปละครับ จนท้าวผาแดงได้เข้าไปรายล้อมเมืองพญานาคเอาไว้ทุกด้าน เมื่อต่างฝ่ายได้เผชิญหน้ากันครับบัดนี้ครับ ต่างฝ่ายก็ต่างได้ใช้อิทธิฤทธิ์รบกันโดนเติบครับ 3 มื้อ 3 คืนละไปครับ กะบ่มีไผฮู้แพ้ฮู้ชนะกัน ฝ่ายเจ้าพ่อศรีสุทโธเจ้าเมืองบาดาล ซึ่งแก่ชราภาพมากแล้วครับตอนนั้นครับ ก็บ่อยากก่อเวรก่อกรรมอีกต่อไป เพราะว่าตัวเองต้องเดินทางไปเกิดในแผ่นดินพระศรีอริยเมตไตร จึงได้ไปหาท้าวเวสสุวรรณครับ ให้เพิ่นเป็นผู้ตัดสินความ ฝ่ายกำทั้งท่านท้าวเวสสุวรรณจึงได้เอิ้นทั้งสองฝ่ายนี่มาเว้าสู่ฟังดูว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจั่งใดแน่ หลังจากท้าวผาแดงได้อธิบายสู่ท้าวเวสสุวรรณฟัง ฝ่ายกำทั้งพ่อพญานาคก็เว้าสู่ท่านท้าวเวสสุวรรณฟังว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้ พอท่านท้าวเวสสุวรรณเพิ่นได้ฟังความแล้ว เพิ่นก็ได้บอกว่า เออ นั่นมันคือบุพกรรม มันเป็นกรรมมาตั้งแต่ชาติปางก่อนของไผของมัน พอมาถึงชาตินี้ ต่างคนก็ต่างมีเหตุผลซึ่งกันและกัน อาจสิมีล้ำเขตล้ำแดนกันไปแน่ ขอให้ทุกคนนี่ได้เลิกลากันซะ เซาฆ่ากันซะ ขอให้มีเมตตาต่อกันซะ และก็ขอให้ทั้งสองฝ่ายนี่กลับไปรักษาศีลห้าปฏิบัติธรรม และให้มีความขันติต่อกันเด้อ ทางท้าวผาแดงเอง พ่อพญานาคเองได้ฟังคำสั่งสอนของท่านท้าวเวสสุวรรณแล้ว ก็กลับมีสติขึ้นมาครับ เข้าใจในเหตุผล และต่างฝ่ายก็ต่างอนุโมทนาสาธุในการรับฟังธรรมของท่านท้าวเวสสุวรรณในเทื่อนั้น เหตุการณ์ร้ายๆ จึงยุติลงด้วยความเข้าใจกัน และให้อภัยกันในที่สุดครับพี่น้องครับ และนี่คือประวัติความเป็นมาของตำนานผาแดงนางไอ่ครับ ผมถือว่าเสร็จสมบูรณ์มากๆ เลย พี่น้องบ้านเฮาหลายผู้หลายคน เคยมีโอกาสได้ไปนั่งฟังลำเนาะครับเนาะ ไปนั่งฟังลำเรื่องผาแดงนางไอ่ ผู้ลางคนก็ฟังบ่ทันได้จบอยู่ครับ อยากนอนเมือบ้านซะก่อน นิทานก็เลยบ่จบจักเทื่อ จริงๆ นิทานเรื่องนี้ หรือว่าเรื่องเล่าเรื่องนี้ บัดสุดท้ายแล้วดีเด้ครับ เพราะว่าท่านท้าวเวสสุวรรณเองเพิ่นก็ได้สอน เพิ่นก็ได้แนะนำให้ทั้งสองฝ่ายซึ่งเคยเป็นศัตรูกันเนี่ยครับ ให้เข้าใจกัน เพราะเรื่องบางเรื่องมันอาจจะเกิดขึ้นในอดีตชาติที่ผ่านมา เมื่อเฮามาเจอกันในชาตินี้แล้ว คันฮู้จักอภัย ฮู้จักเข้าใจ ทั้งสองฝ่ายก็จะบ่ได้สร้างเวรสร้างกรรมต่อกันและกันอีกต่อไป อันนี้ถือว่าเป็นธรรมที่ดีมากๆ เลยนะครับ พี่น้องบ้านเฮาครับ เอ้า บัดทีนี้เวลาก็ล่วงเลยมาถึงช่วงท้ายๆ แล้ว ได้ฟังกันไปก็มีความสุขเนาะครับเนาะ ฟังเรื่องราวต่างๆ ก็เพลิดเพลินดี ผู้ลางคนเดินทางไปไสมาไส มีช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพเป็นเพื่อนใจ บางคนกำลังสิหลับสินอนอยู่ท่งไฮ่ท่งนานะครับ นอนฟังเรื่องราวต่างๆ ที่ผมนำมาเว้าสู่พี่น้องฟัง ก็ถือว่าเป็นความเพลิดเพลินไปอีกแบบหนึ่ง จั่งใดก็ตามซ่างเด้อครับเด้อ ขอความเมตตาสงสารจากพี่น้องบ้านเฮา ผู้ใดที่บ่ทันได้ยังซับสไครบ์อยู่เนาะ บ่ทันได้กดติดตามอยู่ บ่ทันได้แชร์อยู่ก็ติดตามแชร์ ให้ลูกให้หลาน ให้หมู่ให้พวกเฮาได้ฟังกันเด้อครับเด้อ เวลาเบิดแล้วครับบัดนี้ครับ ผมก็เมื่อยแล้วเว้าหลายก็ได้ <laughs> นะครับเนาะ มื้ออื่นมื้อฮือครับ กดติดตามฟัง มื้ออื่นมื้อฮือมีเรื่องราวใดสิมาเว้าสู่กันฟังใหม่ ก็ติดตามฟังกัน มื้อนี้ผมขออำนวยอวยพรพี่น้องบ้านเฮามีความสุขกายสบายใจเด้อครับเด้อ ทีมงานของบักหล้ามอสเมืองชุมแพ ช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพ จากลาไปก่อน เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไป วันนี้ผมต้องโบกมือลา บ๊ายบาย ไซโยนาระ สวัสดีครับ